ฮอดอีนวลคุ้มน้อย คิดฮอดอีนวลคุ้มน้อย คิดฮอดอีนวลคุ้มน้อย อีนวลคุ้มน้อย เฮ็ดกับกูจังซี้ เฮ็ดกับอ้ายจังซี้ คิดฮอด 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 เหลือใจคัก เหลือใจ เหลือใจ เหลือใจแฮง แต่บ่น่าเฮ็ดกับอ้ายจังซี้ดอกนวล อีหล่าก็เฮ็ดกับอ้ายจังซี้ อ้ายทักไปถามว่ากินข้าวไป กินข้าวเฮ็ดหยังคืองามแท้ ตอบมาได้จังใดว่า กินข้าวกับผัว เออ เศร้าใจ เออ เอะ เบื่อ โอ้ คิดฮอดจนจะมาคาก กูก็เลยคิดหลาย คิดฮอด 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 โอ้ย ลงทุนกันนี่ว่าไปตั้งหลายท้อง เบิดสมองบ่มีหยังเลยตอนนี้ คิดฮอดแต่เขา บ่น่าเลย มันก็ตั๋วอ้ายวะ ก็ตั๋วอ้าย โอ้ย อ้ายเหลือใจแฮง คิดฮอด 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 เออ อ้ายคิดฮอดนวลคัก กูก็คิดฮอดเขาแต่ว่าแบง ใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวตอนนี้ ใจอยู่นำนวล บ่อยากอยู่เฉยๆตอนนี้ การอกหักมันเป็นจังซี่บ่วะ เป็นไรอ่ะ บอกแล้วอย่าเจ้าชู้ มันไม่ใกล้คนเจ้าชู้หรอก เจ้าชู้ทำไมอ่ะ กูคิดฮอดเขา กูคิดฮอดเขา กูคิดฮอดอีนวลกุมวัด คิดฮอดอีนวลกุมวัด เฮ็ดกันจังซี่วะ โอ้ย หน้าตาก็บ่น่าสิเป็นคนเป็นแบบนี้ดอก เป็นหยังก็จึงมาตั๋วอ้ายได้ มีผัวแต่แรกก็บ่บอกกัน บ่เข้าใจ บางนั้นมันเป็นผู้ใดคือมาขี้ใส่ใจกูคักแท้ ปากกูก็สามารถแจ๋แท้วะ เป้ง มื้ออื่นพากูไปวัดแหน่ กูอยากไปหาอีนวล กูสิไปเว้านำมันตรงๆ กูเบิดหลายแล้วเด้แบง กูขนไปเบิดบ้านเลย กูได้คืนถุงเดียวหนึ่ง
ข้าวสวยทำไมไม่คุยกับข้าวจ้าว จะทำไมต้องแยกกันอยู่เหรอ
บ่มักมัน บ่มักคนเจ้าชู้ นิสัยก็บ่ดี ใช่ ไม่ชอบ ไม่ชอบเจ้าชู้
บ่ มึงหนี มึงบ่เกี่ยวตอนนี้ ท่านได้มีบทอยู่ นั่นแหละครับท่านผู้ชมนะครับ ว้าย อยู่เฉยๆ นั่งอยู่เฉยๆ ยังไม่ถึงบท มึงเป็นแค่ตัวประกอบ มึงท่านนี่ไงอยู่ เออ มึงอยู่ซื่อๆก่อน โอ้ย อย่า อยู่เฉยๆ ยังไม่ถึงบท ท่านนี่ฮอด มึงท่านนี่เขียนบทให้อยู่ ไป พี่น้องว่ามันตัวใหญ่ใหญ่แป๊บเดียวเบิ่ง โอ้ มันบอกกับบ่รู้เรื่องอีนี่ อีนี่แหละครับ พี่น้องเป็นคนไปบอก ไอ้นวลนะครับ ว่าข้าวจ้าวคุยครับ เฮ็ดให้บ้านแตก เออ อีนี่แหละคือตัวปัญหา มันไปรับอันของอยู่นั่นนะ จ้ามา ต่อ
ทำไมต้องเจ้าชู้อ่ะ ทำไมต้องเจ้าชู้ ทำไมไม่ชอบเจ้าชู้อ่ะ ไม่ชอบเจ้าชู้ โอ้ย อีนี่เว้าบ่รู้เรื่องว่ากูบ่ค่อยอยากเล่นนำมันปานใดดอก กลับไปนอนกันดอก
เหม็นอะไรอ่ะ โอ้โห ผมอะนะ ผมนี่ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ทำไมทุกคนต้องว่าผมไม่เต็มบาทนะครับ